ชุดใหญ่ด้วยว่าจะเป็นทิศทางเดียวกันอะไรเงี้ยครับลุง
ผมคิดว่า หลักของความยุติธรรม ความถูกต้องเนี่ย จะอยู่ที่ศาลไหนก็หลักเดียวกัน นะครับ เพียงแต่ว่าองค์คณะ ผู้พิจารณาในแต่ละ ศาลหรือในแต่ละคณะเนี่ย ท่านก็อาจจะมีดุลยพินิจที่ ต่างกัน อาจจะมอง เหตุการณ์มองข้อเท็จจริง ในมุมมองที่ต่างกันได้เขาถึงต้องมีระบบสามศาล นะ แต่ว่าขอให้เรามีความมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย เรา ต้อง เชื่อว่า เป็นกระบวนการยุติธรรมที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลใจ มีรูปแบบ มีกระบวนการของกระบวนการยุติธรรมด้วยตัวเองอยู่แล้ว ขอบคุณครับ
แต่น้ำตาล
ขอบคุณครับ